ทุกครั้ง ทุกท่าน วันนี้ผมก็มา หือ ก็ยัง อ๋อ แจ็คสัน ฮะ ตะกี้ผมได้ยินเสียงหมาร้องนะครับ ก็เห็น wildlife ไหม <laughs> ไอ้ลูกเต่าก็เห่าแล้วนะ หมา มันร้อนไปแอบอยู่ในหลังห้องน้ำ แล้วก็ออกไม่ได้นะครับดูเป็นแก๊งเลย เสียง มีกี่ตัวให้ทาย ร้อน มีกี่ตัวให้ทาย โซ่มาดูโซ่ มาดูว่าเปิดไหนแล้วมีลูกคุณหรือเปล่า มี2 3 4ตัวไอ้ลูกเต่าได้ไหมดูนะ เห็นตึงตังตึงตังตึงตังอยู่ในนี่ มีกี่ตัว 1 2 3
อ๋อไม่มี
เอ้าบัวผันไม่มีเหรอ ไอ้ wildlife อีกตัวดีแหละ ไอ้ลูกเต่าก็มาด้วยเหรอลูกแมน ได้ยินแต่เสียงเพื่อนเรียกก็เลยมาตาม ไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปละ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  โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็วเฮ้ยไอ้เต่าไม่ทันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เต่าไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าเขาปล่อยแล้วลูกวันนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟาร์มเด็กหรือเปล่าฟาร์มหมาเด็ก เต่าว่าทำไมผมก็อายุเท่าเพื่อนนะ
โอ้ย
เองนี่เกินเบอร์เต่าเองอะ ไอ้สิ่งแซวไอ้ลูกเต่านะเองจ่อยแน่ลูกเต่าเองจ่อยแน่ ไปไหนแล้ววะ ทำอะไรกัน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อ้าวนึกว่าตัวนี้ก็ไป ตัวนี้ เต๋า อย่ามาบัง เอ้ย เป็นอารมณ์แบบเด็กเนิร์ด
เพื่อนหายเหรอ
เฮ้ยเต่าเข้าไม่ได้ เต่าเข้าใต้รถไม่ได้ เออใส่แว่นตา เต่าเองเข้าไปแว่นในนี่ไป ลูกไป เข้าไปใต้รถไป ดุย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  อันนี้ร้อนฮะเปียกหมดแล้วเปียกกันหมดเลย เย็นสบายไปได้นอนก่อน เต่านอนเต่า เต่ามาไปหาเล่นไป ตบตูดหน่อย ตบดากหน่อย ดากเองอะนอนไปนอนลง นอนลง นอนลง นี่นะนี่นะนี่นะตบตูด นอนลงเต๋า ขี้หลอก พอได้ลิ้นห้อยแล้วไอ้มันเดินเหมือนกับมันสายตูดไปมันเหมือนกับมันเดินหนักๆนะงุ้งงิ้ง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  เต่าเองอะทำไมหน้าเท่าจังเลย ทำไมหน้าเท่าจังเลยดูโอ้ยอุ้ยหน้าตึงแล้วครับ ตอนนี้ผมแก่ด้วยผมหล่อแล้วดูดิ ไหน นี่ตอนนี้ผมหล่อแล้วดู หน้าผมไม่ย่นแล้วนะ นี่หน้าผมไม่ย่นแล้ว อารมณ์เกินเบอร์ หน้าผมไม่ย่นแล้วนะ ผมกำลัง หน้าผมกำลังจะ เอ๊ะ อุ้ยหน้าผมหน้าจีนเลยเฮ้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 ย
หัน อะไรเนี่ยวิ่งมาแล้วก็ไป หัน
เต่าคิดมากเหรอ คิดเรื่องอะไร คิดมากอาการหายไปไหนเต่า อันนี้แบบ smart หล่อๆนะ อันนั้นแบบกำลังหายจากโรคเรื้อนน้ำนม เต่านอนลง นอนลง
เมื่อกี้ก็ไม่
โอ้โซ่สอนไวร้ายได้ไวร้ายเอาไวร้ายเปียก
รู้ไหม เต่าก็ทำได้แต่เต่าต้องเสียงดังรู้ไหมนี่ รู้ไหม ปอกคอก็ไม่มี
ตัวเขาหายไปไหน
เก่า มันเปื่อย
เออ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เองอะไรหางหนูหางหนู หางหายแล้ววะ เออตาสองสีหน่อยพี่น้อง ตาเล่นตัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมันวิ่งไหวปะน่ะ มันวิ่งเหมือนดักๆเลย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้วาร้ายกับไอ้เต่ามันกัดกันทุกวันเลย ผมก็มาส่งผ้าไหมให้แม่ๆนะครับแล้วก็มา เคลียร์ ผ้าไหมนะฮะ แล้วก็มาดูลำพูนด้วย
นั่งลงใครจะนั่งก่อนนั่งลง นั่งลง
เต่าว้ายเต่านั่งก่อนว้ายเอ้ยไอเต่าอ้วกอู้มันวิ่งจนอ้วกเลย เอ้ยเอานี่มาใส่ให้หน่อย
อะไรใช่
เนี่ยนี่เนี่ยไอ้เนี่ยเออใส่อะไรก็ได้ เต่ามันวิ่งจนอ้วกเนาะ การบอกว่าอยู่กับเขาเขาเลี้ยงดีมากให้กินเนื้ออะไรนะโซ่ บาฟ เขาเรียกอะไรบาฟ คือเขาขุนให้อ้วนอะเนาะ ขุนให้อ้วนเพื่อจะได้ดูน่ารัก การบอกแล้วการจัดให้ขุนให้จ่อยเลย
รู้ไหมรู้ไหม
มีแต่คนแซวการนะ
รู้ไหม
เดี๋ยวมันตีกันแล้วแม่ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว ขอบคุณแม่แม่กันเก่านะครับ ไฟกินมีไฟ บัฟคืออาหารสด เต่ามาทับทีเดียวไอ้พวกนี้แบนเลย ไม่มีใคร คือไปไหนไปไหนก็มีแต่คนกลัวนะหมาตัวเนี้ยคนมาส่งของก็ยังกลัวนะครับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หมา หน้าอย่างนี้เลย เต่าบอกน่าสงสาร อันนี้ก็ชอบตัวนี้มากเลยไอ้ อะไรนะ เนี่ย ไปชนกันแล้ว
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
มาละเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว
เอาแล้วลูก
เต่าทับทีหนึ่งแบนเต่ามึงหนี มึงหนักแม่ออกไป ทำให้กูดมอีกฮามึงเหม็น ดีไหม กัดมึงแดงมึงหนีมากัดมึงเลย หนีไป ฮามึงนี่อ้วนแล้วยังมากวนกูอีก
หางูมานี่
กระโดดกัดทีเดียวน่าจะ
หางู
ถ้าเป็นแบบพันดุๆนะกระโดดกัดทีเดียว
หางูนี่ หางูมา
เต่าเห็ดกูแห้งแท้หามึงเอ้ยกูเจ็บ ขนาดประตูบอลลอยยังมันกล้ากัดเต่านะ สุดยอด โอ้โหกระเด็นเลยว่ะเอา หนีหนีนะมึงหนีนะเต่า มึงหนีเต่า ไม่หนีเต่า
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
กูเล่นน้ำซื้อหามึง แต่กูเล่นน้ำเน่ มึงเล่นแห้งหนีนะกูบ่มักนะมึงต้องมาหยอกกู มึงต้องมาหยอกกู โอ้ย กูยอมแล้วเต่ามึงหนักกูยอมแล้ว ยอมแล้วไปไล่ใส่เด้ไปไล่ ตัวใครตัวมัน Hello from Vietnam โอเค Hello หอมแก้มได้หอมแก้มได้โอ้ยหอมแก้มนะเต่าวะ อย่ามาหอมอย่ามาหอมเลยเต่าไหมเต่าหอมแก้มนะ เออ เออเออ เออหอมแก้มดิ หยอกนะหยอกน้ำชาหยอกนะ น้ำชาหยอกนะ นี่ยังไม่หยอกเออเฮ้ย บัวพันหนีไปอยู่ใต้รถลูกไป เต่ามันตัวใหญ่อะเวลามึงอย่ามาหากูนะมึงอย่ามาหากูนะทับกูอีกแล้ว <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยแบนแล้ว เรียบร้อยไปร้าย ตบดัก นี่ตบดักเลยอ้วนบอกอ้วน นี่มันน่ะบอกอ้วนโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ต่อกันอีกเอ้ยเอ้ย กูหยอกแน่กูหยอกแน่ มือนี้เขาไปกูออกมาเล่น ให้กูหยอกแน่ มือนี้เขาไปกูออกมา ย่างไปใส่ก็มีแต่คนย่านเว้ย บ่มีคนเล่นน้ำ หมาก็ย่าน ขนาดหมายังบ่เล่นน้ำเนาะ หมา ฮะ ตายไปกินข้าวครับ เออ
กระเป๋านำสี่อัน
ไปกินข้าวอยู่แล้วมา
เดี๋ยวตอนบ่ายมาใหม่
เออ อีก
ฝากรูปไว้ได้บ่
ต้องว่ากับเขาเลยครับ
ฝากไว้แถวนั้น
เออ เอ้ยหนีมาหามึงหอมมาเต่าหนีนะเต่าหนาวกูย่อละเต่าแบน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 กูแบนละเต่าเต่า ปกติไหมอุ้ยทับตะกันไหม อุ้ยอุ้ยดูมันหยอกเขาไปพี่น้อง ขาดความอบอุ่นนะมึงนะ เย้เย้เย้ เต่าขาดผู้ขาดความอบอุ่นครับ เออ เวลาเนี่ยเขาหล่อนะ smart เต่านี่นิสัยเหมือนพี่บัวเลยนะ ไปกระดึบกระดึบกระดึบขาคนอื่นนะ โอ้ยโตเต็มที่เหมือนหมูเลยครับพันนี้นี่เห็นแล้ว เป็นหมูเลย พ่อพันธุ์เคยหนักตัวหนึ่งนะเคยหนัก95กิโลเคยเห็นดูใน YouTube อะ หนัก95กิโลโอ้โห แต่ว่าไม่สูงหรอกไวไลท์สูงกว่า เอาละกัดหูก็แล้วจะไม่ไรกัดหูกูเจ็บ หยอกกูยังล่ะ ถอดหูมึงเลยมันใส่แล้ว เต่าไม่หมดแรงนะครับ เต่าดูครับพลังงานสะสมเต่าเยอะมาก กัดกันแล้ว อันนี้ก็3เดือนครับอันนี้ก็3เดือน นอนเอ่งเป่งอยู่เดือนเออจะหอมปากกันนะมันซูเป็นเกลียววะจูบปากกันนะฮะ อะ อยากกูนี่กูไม่มูกูเป็นเสาผูกกันกับเสากับเสือกเลยพี่น้อง เต่าเนี่ย มันเดี๋ยวคือปล่อยมาเต่า มีความสุขดีนะ พี่น้อง บักนั่น บักนี่กัดน้อยเดียวนะครับบักนั่นกระเด็นเลยพี่น้อง เหมือนแบนกับอะไรแบนกับเนื้อบ่คือกันอยู่ อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันห่วยเล่นไปเล่นมาตีกันแล้วมันสู้นี่หยุดเลย อย่างนี้ป่ะ เมื่อยแล้ว เด็กอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ นี่ตีด่าก่อน มาต่อมา ดูลำพูนกันดีกว่า เต่ามาเต่า ไปได้ไปได้ ห่วยมันจะตีกันดีแต่ว่าเสาหยอกหยอกเขาดีดีเต่า หยอกเขาดีดี ปกติหยอกแต่กับเสาแต่กับเชือก ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ แต่ก็ดีอะ ใครมาก็กลัวนะครับ คนใครใครมาก็กลัวแล้วสะดุดเห็นไอ้เต่าปุ๊บนี่เอาแล้วปาดมาพันนี่กัดคนตายเลย อะไร อ่ะเจเจก็ กินอ้อยกินหญ้านะครับ วันนี้ไม่ได้ไปป่าแล้ว น่าจะมีความสุขดีกินอ้อยกินหญ้า อีกหน่อยก็จะ เรา เอานอนด้วยกันแล้วล่าสุดดุน เวลาเดินหนีเต่าเดินตามครับ เต่าไม่มีเพื่อนเดินตามแล้ว อ๋อถ่ายปกติผมก็นึกว่าอะไร ถ่ายปกติดีไหมเสือผมกำลังคิดว่าถ่ายปกติอะไร ถ่าย YouTube ปกติดีไหมตอนแรกคิดไปอย่างนี้คิดไปคิดมาอ๋อ ถ่ายปกติยังอ๋อคือหมายถึงอึนะครับปกติแล้วครับ แต่ก็อยู่ในช่วง reset ท้องอยู่ ถ่ายคือขี้โอเคเข้าใจครับ แม่ใช้ศัพท์สูงมากเลย ไอ้เราก็นึกว่าถ่ายเอ๊ะตอนแรกกำลังงงว่าเอ๊ะเราถ่าย YouTube ผิดตรงไหนวะ กำลังคิดอยู่ประมาณ 3-4 วิอ๋อ โอเคคิดปกติแล้วนะฮะ ตกมันปกติงงคือกัน ใช่ไหม แม่งงเหมือนกัน โอเคตอนนี้ ดูมันกัดกันอีกแล้วโอ้โหมันเล่นกันดีมากเลยโดยเฉพาะไอ้บักเต๋ามันไปกวนเขา บอกเต๋าไม่กลัวนะวายร้ายนะ ตอนแรก วายร้ายมันติดอยู่ในห้องน้ำสองตัวสักพักหนึ่งได้ยินเสียงไอ้เต่าไปตามวายร้ายเป็นไรมา จะไปช่วยกัน วายร้ายเป็นไรสักพักหนึ่งเข้าไปกัดอยู่ด้วยกันครับคำสุภาพเนาะนะ นอนต่อ ไอ้ไม่ได้คนเล่นน้ำเนี่ยไอ้ โอ้ยกัดครับ ไม่ได้กัดกันนะครับหยอกกันหยอกกันแรง ไอ้นั่นก็ตัวใหญ่นะครับกัดนิดกัดหน่อยก็เจ็บแรงไอ้ตัวเล็กก็รำคาญโอ้ยตัวเล็กก็สู้เขาได้ไหมน่ะ เฮ้ยไปกูซะ มึงนี่หยอกกูซะนั่นนะนะ เป็นเจนต่อไปนะ การเขามาพูดเล่นๆกันครับถามว่าคิดยังไงตอนแรกก็สนุกนะครับว่า เรียกไปเรียกมาก็ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็เหนื่อยเอาการ โอเคครับแม่ๆเดี๋ยวผมไปดูผ้าไหมก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ